สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้เล็กมานำเสนอกันครับนะใครที่ชอบ รถตู้อ่าแนวคลาสสิกนะก็ลองดูคันนี้นะครับเผื่อจะถูกใจนะตัวนี้ถือว่า หายากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับ อ่าเป็นเจ้า Daihatsu ครับ เอส หนึ่งร้อย วี คลาสสิกนะ ตัวนี้บ้านเรานี่หาดูยากนะครับ ยิ่งเป็นรถทะเบียนแล้วด้วยนี่หายากจริงๆครับ หน้าตารถตู้ถ้าเป็น เอส หนึ่งร้อย นี่อ่ามันก็จะ ไม่ใช่แบบนี้นะที่เราเจอในบ้านเรานะตัวนี้นี่คือแบบพิเศษมากนะครับ รายละเอียดคันนี้เครื่องก็คงเป็นตัว หกร้อยหกสิบ ซีซี นะปกติแล้วนะครับแล้วก็ รายละเอียดที่เจ้าของทำมานะครับยางคันนี้เพิ่งเปลี่ยนนะครับนะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์น้ำยาหม้อน้ำนี่เจ้าของบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนถ่ายไป ไม่เกินสามเดือนครับแบตก็ใหม่ปลายปีครับระบบแอร์นี่เย็นใช้ได้ครับ ระบบไฟนี่ใช้ได้ทุกดวงครับนะ ฟิล์มนี่ก็ติด ใหม่ให้แล้วนะครับนะ รถคันนี้ทรงค่อนข้างจะสวยเลยนะครับนะ นี่ขับขี่ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนใดๆนะครับ คันนี้รถป้ายนี่เป็นป้ายประมูลนะครับให้มาด้วยนะครับนะไม่ได้สลับออกนะ นี่ครับ สีนี่สวยเลยครับ รถตู้แนวนี้สมัยนี้เขาก็นิยมนะครับเอามา ทำเป็นรถ สายออกทริปท่องเที่ยวนะครับนะเพราะว่า มันค่อนข้างจะน่ารักด้วย อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าตามกฎหมายแล้วนี่รถตู้ป้ายเขียวเนี่ยจะไม่สามารถติดเบาะได้นะต้องเป็น หลังโล่งนะครับนะมีผู้โดยสารได้แค่สองท่านนะครับตามเบาะนะครับด้านหน้าสองเบาะอะไรประมาณนี้นะครับก็เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันครับ ใครที่เล่นรถแนวนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อจะถูกใจนะครับ ตัว เอส หนึ่งร้อย นี่ถือว่าไม่ใช่เป็นรุ่น อ่าไม่ใช่เป็นรุ่นเก่าซะทีเดียวนะด้วยด้วยรุ่นแล้วนะครับก็จะเป็นรุ่นแบบกลางๆครับไม่เก่าไม่ใหม่นะครับ ก็อะไหล่นี้ถือว่าหาได้ อ่าไม่ยากครับไม่ยากรุ่นนี้ถือว่าหลากหลายแล้วก็ทนด้วยนะรุ่น เอส หนึ่งร้อย นะครับแต่ว่าที่ยากเนี่ยก็คือ น่าจะเป็นตัวกระจังหน้าบอดี้ครับถ้าเกิดมีปัญหา เฉี่ยวชนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวนี้จะหายากครับ แต่ก็ มีมีขายนะถ้าเป็นชิ้นหน้านะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เป็นรุ่น รุ่นปัจจุบันอะไรประมาณนี้ครับรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นคลาสสิกเนี่ยถ้าเป็นรุ่นคลาสสิกตัวนี้ถือว่าหายากมากครับ นะ ก็ใครชอบทรงนี้ก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อจะถูกใจนะ นี่ค่อนข้างสวยเลยครับ มีแร็คหลังคาด้วยนะครับตัวนี้ โอเคครับราคาคันนี้นะครับก็ค่อนข้างจะสูงครับเพราะว่า หายากนะครับผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทก็ ใครถูกใจยังไงก็สามารถติดต่อเจ้าของ รถไปได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับเป็นลิงก์ Facebook ของเจ้าของรถเลยครับผม ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับนะสามารถเข้าไปพูดคุยได้โดยตรงครับ รถคันนี้อยู่ลำลูกกา คลองเจ็ดนะครับปทุมธานีนะครับก็ สนใจยังไงก็ พูดคุยไปครับนะโทรไปแล้วก็ลองเข้าไปดูตัวจริงกันด้วยครับก่อนจะตัดสินใจจ่ายเงินนะครับนะก็ย้ำกันทุกคลิปครับ เพื่อความสบายใจนะครับนี่ผมเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับนะไม่ใช่เจ้าของรถนะครับเจอก็มา ชี้เป้าครับเอามาฝากกันสำหรับใครที่ชอบรถเล็กนะครับเพราะว่าช่องเรานี้ก็ จะเน้นไปทางด้านรถเล็กนะรถคลาสสิกรถเคคาอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ